มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันมาให้ดูกันนะคะ จากค่าย Toyota นั่นเองนะคะ และคันนี้ก็เป็นรถยอดนิยมนะคะ ในรุ่นเลยนะจ๊ะ เป็น Vios นะคะ เอ บี เอส คันนี้เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถขับดีนิ่มสบายนะคะ ทุกอย่างยังคงเป็นความเดิมนะคะ ภายในนะคะก็ยังคงเป็นความเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดเลยนะคะ นี่โฉมหน้าของเขานะ ประมาณนี้เลยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมสเกิร์ตนะคะ สวยๆรอบคัน นี่ค่ะ เรามีนะคะแม็กสวยๆไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยางใหม่นะคะ ใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นยาง อาร์ สิบห้า นั่นเองนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคะ มือจับคันนี้ค่ะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะของคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะ ถึงสองตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ ภายในนะคะของห้องสัมภาระนะคะ ก็จะมีถาดรองยางนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ให้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ รถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะ ตัวน็อตต้องเดิมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตะเข็บนะคะ ต้องเดิมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปให้ดูนะ กดแล้วคืนตัวนะคะ กดแล้วคืนตัวไม่ยุบนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ของเหลวค่ะ เป็นของกึ่งแข็งกึ่งนิ่มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่คือตะเข็บนะคะของเขาเดิมจากศูนย์เลยนะคะสำหรับภายในนะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูนะ นี่นะคะ เป็นเบาะหนังนะ นี่นะคะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ นั่งนุ่มสบายเลยนะคะ ภายในพลอยเปิดแอร์ไว้ให้นะคะ เย็นฉ่ำแล้วนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะนะคะ สีเดียวกันชุดเดียวกันสีดำแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังที่นั่งคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่นั่งด้านหน้านะคะ สามารถแบบว่าใส่นะคะ พวกของกระจุกกระจิกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากนะคะ เก็บดูเรียบตาเปิดออกมาเป็นที่วางแก้วนะจ๊ะ นี่นะคะ มีที่แขวน มีปุ่มแขวนของกระจุกกระจิกด้วยนะ ม้วนกลับไปได้นะคะ ไฟกลางเก๋งเป็นไงบ้างนะคะ ไฟกลางเก๋งก็ติดปกตินะคะ เพดานสะอาดสะอ้านทุกคนนะคะ รถเครื่องนิ่งเงียบกริบนะคะ ดูตัวน็อตข้างประตูนะคะ อ่ะ แบบนี้คร่าวๆนะคะ ให้ดูความเดิมของตัวรถกันนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ คันนี้นะคะเรามีอะไรที่หน้าคอนโซลบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คอนโซลของคันนี้นะคะ มีจอนะคะ มีจอทัชสกรีนนะคะ สามารถปรับแอปพลิเคชันต่างๆได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นวิดีโอนะคะ บลูทูธเพลงวิทยุนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ใครเซตอะไรไว้ยังไงนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ปรับแอร์ได้ที่ สาม ปุ่มนี้นะคะ แรงลมนะคะ ทิศทางอุณหภูมินะคะ เกียร์ออโต้เลยนะ คันนี้ขับสบายมากนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆ ถือว่าปกติสุดๆนะคะ เป็นรถใช้งาน รถขับดีนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ มาให้ซ้ายและขวา ปึ๊บนะคะ ดีไซน์เขาสวยนะทุกคน แปลกไม่เหมือนใครนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ เก๊ใส่ของด้วยนะ ใครตามหารถเกียร์ออโต้ขับสบายๆ จอทัชสกรีน พร้อมใช้งานเบาะหนังนะคะ ราคาพิเศษจบสดที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นนะคะ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น รายได้หมื่นต้นๆ ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมคนค้ำอีกต่อไปแล้วนะคะ ยังไงรีบตัดสินใจนะคะ ฝากกดไลค์ channel นี้ กดแชร์ channel นี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ พลอยมีรถดีๆ มาให้ดูกันที่นี่ทุกวันนะคะ สัญญาว่าจะรีวิวนะคะ ให้ดูกันแบบนี้ทุกจุดเลย คันนี้ให้เต็มสิบไหมทุกคน <laughs> ราคาพิเศษมากนะคะที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Vios เอ บี เอส หนึ่งจุดห้า นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ไมล์น้อยๆใช้งานได้เลยนะจ๊ะ